สวัสดีครับพี่ครับ อยู่ด้วยกันทั้งวันเลย
ครับ
ขอความรู้สึกสัมผัสแรกหน่อยพี่อย่าเพิ่งออกรถพี่ ลองหมุนควงให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ขอสัมผัสแรก เอามือเดียวได้ไหมพี่
ได้
เอานิ้วดีกว่าพี่ ขอนิ้วเดียว นิ้วเนี่ยนิ้วเดียวได้ไหมพี่ เป็นไงพี่
เบาแหวนนะครับ
เบาเลยนะ
เบาวิวเลยครับ
พี่อยู่ไหนนะครับ
ผมคนขอนแก่นครับ
ผมขอภาษาพื้นเมืองเลยนะพี่นะ
ครับ
ขอนแก่นเลยนะ เดี๋ยวผมขอลองไปถ่ายรูปล้อรถให้ดูก่อนแต่พี่หมุนล้อโชว์หน่อยครับพี่ หมุนหน่อย รถคันนี้นะครับ ล้อ 18 ยางเริ่มเลยนะครับ เดิมทีเดียวลูกค้ามีปัญหามากนะครับ เวลาจอดเข้าที่จอดรถนะครับ เป็นไงพี่
ครับถูกใจครับ
ถูกใจนะเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดูครับ
คนไหนสนใจติดต่อที่พี่อุปริทัศน์โอนเงินได้นะครับ
ได้ เดี๋ยวลองขับขี่ดูครับพี่ ขอบคุณมาก วันนี้ก็มารอตั้งแต่เช้าเลยนะพี่นะ
ครับ
เอามือเดียวพี่แต่ที่พี่ยังติดอยู่ไง ใช่ไหมความเคยชินนะครับ เพราะว่าเดิมเดียวทีเดียวพวงมาลัยมันหนักมาก ต้องใช้สองมือโหนนะ โอ้แต่งรถนี่ วัยรุ่นแน่แน่นอนเลยนะพี่นะ เป็นไงพี่ร่อนไหม
ไม่ร้อนครับเบาดีครับ
เบาดีไหมความรู้สึกเหมือนขับวีออสเลยนะ พี่ลองเล่นพวงมาลัยหน่อยได้ไหมโยกซ้ายโยกขวา เป็นไงพี่ พี่ขับไปเร็วๆเลยตรงๆเลย
แล้ว
เป็นไงฮะถูกใจไหม
ครับ ถูกใจครับ
พี่ขอดูแววตาหน่อยว่าโกหกหรือเปล่า
ถูกใจครับ
<laughs> ถูกใจแล้วเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นเดี๋ยวเวลายูเทิร์นนะแล้วพี่ออกตัวแล้วพี่ปล่อยพวงมาลัยปล่อยมือแล้วพี่ออกตัวเร็วๆแล้วดูว่าพวงมาลัยมันจะกลับคืนดีเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวระวังรถนะครับ นะฮะ คลิปมันยาวหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับใครอยากชมต้องใจเย็นๆ ครับ เดี๋ยวผมอาจจะตัดต่อให้มันสั้นหน่อยนะฮะเพราะว่ามันคลิปยาวมาก อยู่ขอนแก่นเลยนะพี่นะมาถึงฉะเชิงเทราเลยนะครับ
ครับ
คุ้มค่าไหมพี่
คุ้มครับ
คุ้มค่านะแล้วจำนวนเงินที่จ่ายมาคุ้มค่าไหมพี่
คุ้มค่า ครับคุ้มค่าครับ
เกินคาดนะ เกินคาดไหมพี่
เกินคาดครับ
ตอนแรกทำไมพี่ถึง ไม่ตัดสินใจเลือกพวงมาลัยระบบน้ำมันนะครับทำไมถึงเลือกเป็นไฟฟ้า
ผมกลัวมีปัญหาหลายอย่างครับ
ทำไมอะครับพี่
กลัวน้ำมันแตกแล้วก็บูรี่ลูกปืนแตกหลายอย่าง
แสดงว่าก่อนที่พี่จะมาติดตั้งเนี่ยพี่ศึกษามาแล้ว
ครับ ครับผมศึกษามาแล้วครับ
ศึกษาถามคนนู้นคนนี้มา
ครับ
แล้วดูรีวิวของผมมานานแค่ไหนครับ
โอ้เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีนะกว่าจะมาเดี๋ยวพี่ออกตัวเร็วๆเลยแล้วพี่ปล่อยมือเลยปล่อยเลย ยังไงคืนดีไหมพี่
เรื่องดีครับ
เหมือนมาเหมือนเดิมตอนมาเลยนะ
<laughs> ต่างกันต่างกันตอนมาดีครับ
ดีไหม ดีกว่านะ
ครับ
ศึกษามาเป็นปีกว่าจะตัดสินใจมาติดตั้งกับผมได้
ครับ
นะทำไมถึงเลือกมาติดพวงมาลัยกับปริทัศน์ อู่เงินครับพี่
ก็เห็นรีวิวเยอะก็มั่นใจฝีมือพี่ปริทัศน์นะ
นะแล้วดูจากผลงานแล้ว
ครับดูจากผลงานแล้วก็
สมคำรีวิวไหม
ชมคำรีวิวอยู่ครับ
นะ